กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่พ่อแม่พี่น้อง มาพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้กะมาเทือนชานพิธีเรียบร้อยทางน้องแหล่ก็หาก็เลิกงานพ่อแม่พี่น้องโดย มามื้อนี้ทางน้องแหล่กะ สิมา ปลูกอันนี้ ปลูกผักอันหอมเปรย์พ่อแม่พี่น้อง ทางแม่เพิ่นให้มาปลูกพ่อแม่พี่น้องโดย ทางน้องแหล่ก็สิไปปลูกกันเลย สบายดีเนี่ยละน้อย
สบายดี
โดยสบายดีดูทิ้งโทย โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่กะ สิขอไปปลูกทางผักหอมเปรย์ก่อนพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทางน้องแหล่กะปรับเป็นกล่องลังเป็นทีเรียบร้อย อ่ะประตูไว้ไว้ เป็นทีเรียบร้อยแล้วก็สิเข้าไปปลูก ทางผักนี่เลย ทางน้องแหล่ให้มาปลูกทางดินอ้าย ก็บ่แม่นน้องแหล่พ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็เว้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยทางแม่เพิ่น ทางแม่ของน้องแหล่เองนี่แหละให้น้องแหล่เอามาปลูกพ่อแม่พี่น้องโดย ก็สีประหมุปลูกแถวนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องละน้อยเพิ่นกะเอาเสียมไปขุดแล้วพ่อแม่พี่น้องโดย พี่หมดไม้นี่ล่ะ หมดไม้นี่ ไปบ่าฮะ ออกไม้นี่ไว้ อึบ มาเขียมดูเห็นเอง เห็ดเป็นน้ำน้อยๆพ่อแม่พี่น้อง พอได้ปลูก ออกในเสียมือถือค่ะ ทางแม่หายมากก็ไล่ตืบทงหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ก็สิมาปลูก ทางน้องแหลก็สิซับซับซับให้มันขี้ดินหมุนก่อนพ่อแม่พี่น้อง สั่งอันนั้น จังปลูก โดยพ่อแม่พี่น้องตัวนี้ทางน้องเด็กอะ เริ่มปลูกเลย ยุงก็ครบพ่อแม่พี่น้อง สิปลูกเป็นแถวเป็นแถวไปเลยพ่อแม่พี่น้อง ปลูกประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง โอ้จะมีไก่กันพูด ยุงกระคกของพี่น้อง ทั้งเลยเห็ดตันเห็ดอันนั้นน้อยๆนี่บ่ฮู้ว่าสิพ่อบอกพ่อแม่พี่น้อง แบบยุงกะละแห้งเลย โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลกอะปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางน้องแหลกสิไปล้างมือกันพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลกอะปลูกเป็นทีเรียบร้อยกะทาเบิ่งว่าสิติดหรือบ่ติดพ่อแม่พี่น้องหรือว่าทางน้องแหลปลูกที่ปลูกห่างแนวใดก็ต้องมาเบิ่งกันใหม่พ่อแม่พี่น้องถ้ามีหยังทางน้องแหลเฮ็ดผิดพลาดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องแนะนำน้องแหลในเด้ออย่าว่าทางน้องแหลเฮ็ดบ่ถูกพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลก็สิปลูกประมาณนี้ก็เคยปลูกอยู่พ่อแม่พี่น้องก็สิมาหดน้ำใส่พ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลมีอันบัวอยู่บ่เนาะคือว่าเห็นอยู่บัวพ่อแม่พี่น้องทางไอ้ทงเพิ่นกาแบบไปหาปวกแล้วพ่อแม่พี่น้องเห็นเพิ่นหอยไว้ในหันปวกเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาขอให้ปลาเพิ่นกินนี่พ่อแม่พี่น้องสองสามหัวผู้บ่ฮู้ว่าดอกจอกนี่กะทางแม่ FC เพิ่นเม่นมาว่าให้เอาออกให้มันหายใจได้ให้ออกอีกนี่บ่ฮู้ว่าทางไอ้ทงเพิ่นเอาออกแล้วบ่พ่อแม่พี่น้องโดยกะสิไปถามทางไอ้ทงเพิ่นว่าเพิ่นเอาออกหรือยังพ่อแม่พี่น้องโดยทางน้องแหลก็สิมาอันนั้นก่อนสิมาโฮดอันที่น้องแหลปลูกก่อนพ่อแม่พี่น้องโดยเฮ็ดได้เนาะบัดนี้ แนวหดอยู่ไสเด้ โดยพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ก็ให้น้องลินเพิ่นเปิดน้ำให้ทางน้องแหล่พ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ก็สิคอยหดใส่พ่อแม่พี่น้อง พอให้มันสุ่มให้มันติดหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง โดย ส่ำนี้ก็พอแล้วพ่อแม่พี่น้อง ให้มันเปียกหน่อยหนึ่ง พอให้มันติดพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ทางน้องแหล่ก็สิมาอันสิหาฝุ่นมาใส่พ่อแม่พี่น้อง ฝุ่นขี้บอกขี้แบ้หั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง สิไปเอานำเฮือนแม่ เพราะว่าแม่ก็เลี้ยงแบบเลี้ยงแบ้ที่อ้ายธงซื้อมาพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบ่มีบ่อนเลี้ยงก็เลยเอาไปให้แม่เพิ่นเลี้ยง แล้วก็สิไปเอานำแม่พ่อแม่พี่น้อง ขี้แบ้สิเอามาใส่ โดยพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ก็หดเป็นที่เรียบร้อยกะ ทางน้องแหล่ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีกับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาให้กำลังใจทางน้องแหล่ คอยกดไลค์กดแชร์เด้อ มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี